รีดแป้งนะคะ ขนาดให้กว้างเท่าไส้กรอกค่ะ ยาวเล็กน้อย ม้วนค่ะ เก็บตะเข็บให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะตัดไส้กรอกค่ะ จับบิดนะคะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ เอาเขามาไขว้กันค่ะ เพื่อไม่ให้โดหลุดนะคะ จะเป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะคะ นะคะ รีดแป้งค่ะ พันไส้กรอกค่ะ เก็บตะเข็บให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ ตัดตรงกลางก่อนค่ะ หนึ่งนะคะ แล้วแบ่งเป็น3ส่วนด้านบน 3ส่วนด้านล่างนะคะ บิดค่ะแป้ง ดึงหน้าเล็กน้อย แล้วบิดแป้งค่ะ เอาอันหัวกับหางนะคะ ดึงมาวางสับหว่างกันค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เป็นรูปดอกไม้นะคะ